บอย มานี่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 กุญแจมือกุญแจมือกุญแจมือ กุญแจมือกุญแจมือ
อยู่กี่คน มีคนคนนี้
อยู่กี่คนใช่
คนเดียวครับคนเดียว
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
เป็นนุครับ
ชื่อจริงชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อยนต์ครับยนต์
ไฟไม่มี
ชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่
ครับ
เปิดไฟ
ครับมา นี่นะจากสืบนครบาลนะและอันนี้จากฝ่ายสืบสวนของสน.อุดมสุขนะ เราชื่ออะไร ชื่ออะไร
ยนต์ครับยันยนต์
เบื้องต้นนะเป็นหมายจับจากศาลอาญาพระโขนงนะลงวันที่ 24 มิถุนายน 2567 นะ ด้วยนายยานยนต์หรือซีนุ ปาคำทองนะ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นหรือ สำหรับคุ้มครองทรัพย์โดยผ่านสิ่งเช่นว่านั้นเข้าไปด้วยประการใดๆโดย มอมหน้า หรือปกปิดใบหน้าหรือทำด้วยประการอื่นเพื่อไม่ให้เห็นหน้าหรือจำหน้าได้โดยใช้ยานพาหนะเพื่อ สะดวกแก่การกระทำความผิด หรือ การพาทรัพย์นั้นไปนะ
เองชัดๆอ่ะ
นี่เกงครับ
ตัวนี้แหละ
รองเท้า
กระเป๋าด้วย รองเท้าคู่ไหนที่เองใส่
นี้แหละ
มีบัตรเครดิตด้วยเหรอ
ไม่ธรรมดาไม่เดี๋ยวเอาไปเช็คด้วย
ดูดิว่าอันไหนที่ไม่ใช่ของมัน
ตลาด
เองเข้าบ้านใครแล้วไปหยิบ เหล้าอะไรเข้ามากินไหม
ไม่มีครับไม่มี
แค่ตรงนี้แหละ
เราเนี่ยก่อเหตุแล้วมานานมากี่ครั้งแล้วก่อเหตุเนี่ย
ก็นี่นะครับนี่นะครั้งแรกนี่นะสองงานทีเดียวเนี่ย ครับ
แล้วเวลาก่อนก่อเหตุได้
ผมออกจากบ้านมาผมจะมีหลวงปู่องค์หนึ่งผมจะ บูชาผมจะยกมือไหว้ผมก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน แล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และทีนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกธาตุในสามโลกธาตุมิตรวาทีนี้ผมก็ ขอให้คุณบิดามารดาทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณทุกภพทุกภูมิ และตัวข้าพเจ้านี่ให้พ้นจากภัยพยานอันตราย ทีนี้เวลากลับบ้านผมก็จะ ขอบคุณ พระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แล้วไม่ขอบคุณผู้เสียหายอะที่เราไปขึ้นบ้านเขาเนี่ย
ก็เนี่ยผมก็แผ่นี่ไงใช่ผมก็แผ่นี่ไงที่ว่าก็เหมือนแบบว่าแผ่ขอบคุณเขาอะ
แผ่เมตตาให้เขาด้วย ขอบคุณ
ขอบคุณผู้มีพระคุณผมก็ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณผมก็ไล่ไปหมดแล้ว ใช่ไหม
ขอบคุณที่เราไปขโมยเขามาเนี่ยนะ
อ๋อผมไม่รู้ผมก็แผ่ให้ไง
คืออันเนี้ยหลังก่อเหตุเนี่ยเราก็แผ่เมตตาให้กับ คนที่เราไปลักขโมยของเขามาถูกไหมที่ไปปีนบ้านเขามาถูกไหม
แผ่ครับแผ่แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชื่ออะไรแต่คล้ายๆว่าผมก็แผ่ออกไปอ่ะทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณก็หมายความว่ารวมหมดในจักรวาลเนี่ย ผมจะทำแบบเนี้ย
เดี๋ยวกลับมาอีกนิดนึงก่อนก่อเหตุเนี่ยเราได้ มีบทสวดพรางตัวล่องหนอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีครับก็นี่แหละก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ
ไม่มี แล้วของเนี่ยที่เราไปขโมยไปปีนบ้านเข้ามาเนี่ยของพวกเนี้ยเราเอาไปไหน
ผมก็ขายนี่แหละว่าไปขายไปอะไรนี่แหละวันนี้ผมก็กินด้วยขายด้วยเพราะจะแผ่ตลอด
แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ย เราเข้ารับโทษอยู่ในเรือนจำเนี่ยเราจะไปปฏิบัติธรรมในเรือนจำอีกไหม
ก็ต้องทำครับเพราะผมทำมาแล้วเนี่ยผมทำมาผมก็ต้องทำต่อเนื่องตลอดอย่างน้อยๆนี่ก็ผมก็รักษาฌานไว้ใช่ไหม สิ่งที่ผมมีอยู่ในตัวผมน่ะ
เดี๋ยวผมถามอะไรอย่างอันนี้เสพไหมฮะ
ไม่เสพครับไม่เสพตรวจ
มีอาการหลอนดมกาวอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีตรวจได้เลยผมไม่ตรวจเลย
ไม่มีนะไม่มีโอเค ตรวจนะฝากอะไรกับผู้เสียหายไหม
ผม ก็อยากจะให้เขาแบบว่าเขาก็ไม่ถือโทษโกรธผมเท่าไหร่นะเพราะผมก็รับแล้วใช่ไหมครับเขาไม่ได้มาทำร้ายอะไรผมใช่ไหม ผมก็จะให้เขามีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ก็ให้พุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเขาแล้วก็ให้เขา ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีอ่ะ ผมก็เชื่อว่า ตำรวจดีๆก็มีเยอะในประเทศไทยเนี่ย มันก็มีทั้งหมดแหละประชาชนไม่ดีก็มีประชาชนดีๆก็มี ผมว่ามันจะเป็น
แล้วเราเป็นคนดีไหม
ผมนี่ผมก็50-50อ่ะดีครึ่งไม่ดีครึ่ง เพราะผมจะอยู่ประมาณนี้
โอเค
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ